ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเอ่อมาอยู่กับ K มาอยู่กับช่อง KM Channel กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูแอปที่สามารถทำโลโก้เป็นของตัวเองได้นะครับสำหรับใครที่มีช่องแล้วก็อยากทำโลโก้เป็นของตัวเอง ก็ดูคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ด้วยนะครับว่าแอปนั้นใช้ยังไงไปเราไปดูกัน ให้ทุกคนมีแอปนี้นะครับ นี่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 แอปนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเอ่อนี่นี่นี่ เอฟ เอฟ Free Fire เอ้ยไม่ใช่ เอฟ เอฟ Logo Marker นะครับ สามารถทำเป็นรูปโลโก้อะไรก็ได้แต่ว่า ผมเน้นเป็นคนที่เอ่อทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับใครที่ทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้มาใช้เลยครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะทุกคน เน้นไปทาง Free Fire มากกว่านะครับแอปนี้ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดที่รูปปากกาตรงนั้นนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมออกก่อน เดี๋ยวผมเอาปากกามาวนมาวงให้ทุกคนดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมีบางคนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเคครับทุกคน ถ้าทุกคนมาหน้านี้ใช่ไหมใครที่เข้าแอปแล้วนะ ถ้าทุกคนเข้าแอปแล้ว ถ้าทุกคนมาหน้านี้นะครับให้ทุกคนกดไปตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลยไปครับ นี่ หลังจากนั้นทุกคนก็สามารถทำโลโก้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปทำกันนะครับ ให้ทุกคนมาเลือกเอ่อตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ นี่ เท่ๆทั้งนั้นเลยนะคนนะ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น หรือทุกคนอยากดูเยอะๆก็กดตรงนี้ได้นะครับ จะได้เจอเยอะ ผมว่าผมจะเลือกเป็น ผมว่าผมจะเลือกเป็นอันไหนดีเดี๋ยวผมหาก่อนนะทุกคนนะ หรือทุกคนอยากทำในสไตล์ตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ ผมจะทำแบบง่ายๆนะครับ ผมไม่ทำนานๆเลยนะครับ โอเค ก็เขียนชื่อช่องทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเขียนว่า KM Channel นะครับ นี่ แล้วทุกแล้วทุกคนนะครับก็ มาตรงนี้ได้เลยนะครับ มากดสี อ่ะสมมติผมเอาสีขาวนะ แล้วผมก็ชอบใช้ตัวเลขนี้นะทุกคน นี่ถ้าผมทำเนี่ยผมชอบใช้ตัวเลขนี้มากเลยทุกคนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูรอสักครู่ นี่ครับทุกคนไหนวะ <laughs> เอ้าอยู่ไหนเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะผมหาก่อน อยู่ตรงไหนอะผมเพิ่งเจอเมื่อกี้เอง นี่นะผมชอบใช้อัน มันจะมีไอตัวเลขที่หายไปด้วยนะครับ มันไม่ได้หายนะ เรายังโหลด โหลดไม่ไม่ไม่ชัดนะครับ เรายังโหลดไม่เต็มนะทุกคน ไม่เป็นไรนะ โอเคนั้นสมมุติผมใช้เป็นอันนี้นะ ผมก็จะปรับให้มันอย่างนี้ โอเค เอียงข้างนิดนึง ผมก็จะ ปรับให้มันเอียงข้างนะดูนะ เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาวันนี้ใหม่ เอาใหม่ดีกว่า ผมเอาวันแรกเลยนะครับ นี่ ทุกคนก็ปรับได้เลย ใหญ่หรือเล็กก็ได้ นี่นะครับ ถ้าสมมุตินะ ถ้าทุกถ้าสมมุติทุกคนทำเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็ สามารถกดได้เลยนะครับ ที่เอ่ออันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบเขียนชื่อนะนะนะ เขียนชื่อช่อง อันนี้ก็เป็นโลโก้นะนะ อันนี้ก็อืม นี่ก็ save นะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวสักครู่ เอ่อ save กดตรงไหน ถ้าทุกคนอยาก save ก็กดไปที่ save ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวนะรอหน่อย นี่นะครับ ถ้าใครอยาก save ก็กดไปที่ save ตรงนี้เลยนะครับ โอเคมา กดไปเลยนะครับ แล้วทุกคนก็จะเลือกอันไหนก็ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยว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 กดผิด เอาใหม่เอามัน ทุกคน <coughs> เดี๋ยวผมทำใหม่ได้นะครับ เพราะว่ามันง่ายเองนะทุกคนนะ คือเราทำใหม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตอนผมทำเสร็จนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนนี่นะครับ ก็จะเป็นที่เลือกสีตัวเลขนะครับ ผมขอเลือกเป็นสีขาวนะทุกคน ถ้าเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ กดไปที่ save นะทุกคน ทุกคนจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ แต่ผมขอเลือกเป็นอันนี้นะกันนะครับ ทุกคน โอเค หลังจากนั้นนะครับ ทุกคนก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะครับ กดไปที่แชร์ตรงนี้เลย โอเค แล้วมันก็ให้ทุกคนเลือกนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นแชทแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ทุกคนผมก็ส่งมาให้เบอร์ตัวเองนะครับ ส่งแบบนี้เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ทุกคนก็ไปดูที่ เก็บไว้รูปของมือถือทุกคนเลยนะครับ ไป นี่ครับทุกคนก็เป็นรูปที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ มันได้จริงนะทุกคนนะ ทุกคนก็ลองไปดาวน์โหลดดูนะครับแอปนี้เดี๋ยวผมให้ดูชื่อนะ โอเค มา นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นชื่อแอปเลยนะครับ ชื่อเป็น เอฟ เอฟ Marker นะทุกคนนะ ก็ไปลองโหลดกันมาดูนะครับ นะครับ ทุกคนบอกเลยใช้ดีจริงนะ โอเคนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนก็สามารถโหลดมาใช้ดูได้เลยนะครับ ใช้ทำได้จริงนะทุกคนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์ไปด้วยนะครับ กดทุกอย่างนะครับ ก็ กดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ